ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้พบปะและก็มอบเจตนารมณ์ในการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้แก่กำลังพลในกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ พลเอกทรงวิทย์ หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ได้มอบเจตนารมณ์การปฏิบัติงานให้กับหัวหน้าส่วนราชการและผู้บังคับหน่วย จนถึงระดับผู้อำนวยการกองหรือเทียบเท่าต่อมาผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้พบปะพูดคุยและมอบเจตนารมณ์ให้กับนายทหารสัญญาบัตรและนายทหารชั้นประทวน ซึ่งประกอบไปด้วยเจตนารมณ์ สิบสอง ด้านค่ะ ได้แก่การปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง การพิทักษ์รักษาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ การพัฒนากำลังพลและครอบครัว การสื่อสารทางยุทธศาสตร์กับประชาชน การพัฒนาประเทศและการช่วยเหลือประชาชน การใช้ทรัพยากรของหน่วยทหารให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนการพัฒนาการปฏิบัติการร่วม การพัฒนาไปสู่กองทัพที่ทันสมัย การพัฒนาหน่วยทางด้านไซเบอร์ การรณรงค์ให้เป็นกองทัพของทหารอาสา และการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ทั้งนี้เพื่อพัฒนากองทัพไทยให้มีศักยภาพในการปฏิบัติงานอย่างเต็มขีดความสามารถ พร้อมเป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ